ในชานชาลาที่สี่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านโปรดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ ในชานชาลาที่สี่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านโปรดระวังอันตรายด้วยครับ ในชานชาลาที่สี่จะเป็นขบวนรถเร็วหนึ่งสองจากเด่นชัยไปทางกรุงเทพนะครับต้องขออภัยด้วยครับ
อ่า รถเร็วนะครับผม หนึ่งหนึ่งสอง เด่นชัยกรุงเทพนะฮะ เข้าจอดสถานีบางซื่อนะครับ เมื่อกี้ อ่า เจ้าหน้าที่ประกาศผิดนะฮะ ไม่ใช่ขบวนรถเปล่านะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่สี่เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องที่หนึ่งหนึ่งสอง จากสถานีเด่นชัยไปทางสถานีกรุงเทพ ลงสถานีชุมทางบางซื่อนำสิ่งของและสัมภาระของท่านลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ผู้โดยสารที่ลงจากขบวนรถเร็วหนึ่งหนึ่งสองนะครับอย่าเพิ่งข้ามผ่านไปมาในชานชาลา